ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงสังเกตเห็นว่าผู้คนที่เร่งรีบเก็บแผงลอยกันอย่างปุบปับแท้จริงพวกเขาไม่ได้วิ่งไปไหนทำให้คาดเดาได้ทันทีว่าจะต้องมีบางสิ่งที่น่าตื่นตาให้พวกเขารอชม เฉินเซี่ยงเดินเข้าไปหาผู้คนเหล่านั้นหลังจากสอบถามทำให้เขาได้รู้มาว่ากำลังจะมีการคัดเลือกคู่แต่งงานของบุตรสาวแห่งประมุขนิกายสื่อหยวนคนใหม่ยามนี้บรรดาสาวกได้รับมอบหมายให้มาจัดตั้งเวทีสำหรับการประลอง บุตรสาวของประมุขนิกายกำลังรับสมัครและหาคู่อยู่จริงหรือ แล้วนางอยู่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามพร้อมมองไปรอบๆแต่ยังไม่ค้นพบบุตรสาวประมุขนิกายสื่อหยวน สหายหยุดมองหาบุตรสาวประมุขนิกายสื่อหยวนได้แล้วเพราะนางจะไม่มาที่นี่ จะมีแค่ผู้ที่ออกมารอรับการท้าทายชายคนนั้นเป็นศิษย์เอกแห่งประมุขนิกายสื่อหยวนไม่มีใครรู้ว่าเขามีพลังในระดับใดแต่ที่ผ่านมายังไม่มีใครสามารถล้มเขาได้ชายคนหนึ่งกล่าวดูแล้วเจ้าเพิ่งมาถึงดาวสวรรค์สื่อหยวนแห่งนี้สินะ ประมุขนิกายสื่อหยวนทำแบบนี้เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตนเองนึกไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะนำบุตรสาวมาประกาศหาคู่แต่งงานเช่นนี้ แม้จะไม่เคยมีใครได้เห็นนางมาก่อนแต่ว่ากันว่านางมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าขั้นเก้าสิบแก่นเทพอีกทั้งยังมีใบหน้าที่งดงามชายคนหนึ่งกล่าวอย่างไรก็ตามอย่าได้คิดจะขึ้นไปบนเวทีเชียวเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีคุณสมบัติที่จะรับการท้าทายได้ ทำไมหรือ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเวทีนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อรับการท้าทายจากทุกคนไม่ใช่หรือหากว่าไม่พวกเขาก็ไม่ควรจัดตั้งเวทีเพื่อรับการท้าทายแบบนี้ แน่นอนว่ามันรับการท้าทายจากทุกคนแต่มันมีเงื่อนไขอยู่ซึ่งในหนึ่งวันจะมีเพียงสามคนเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เพื่อขึ้นไปบนเวทีประลองชายชราใกล้เคียงกล่าวขึ้น แบบนี้ก็เหมาะสมแล้วไม่ใช่หรือ มันจะต้องมีเงื่อนไขใดสำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมอีกสินะ เฉินเซี่ยงกล่าวถามยิ้มยิ้ม ถูกต้องผู้ที่จะเข้าร่วมจะต้องประมูลด้วยเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางสำหรับการประมูลสิทธิ์ในวันนี้คิดว่าอาจจะต้องใช้เม็ดยาประมูลมากกว่าห้าสิบเม็ด แน่นอนว่าผู้เข้าร่วมประมูลล้วนเป็นชายหนุ่มที่ค่อนข้างมีฐานะสูงชายชรากล่าวยิ้มยิ้มแต่ถ้าสามารถเอาชนะสาวระดับสูงของนิกายสื่อหยวนได้ก็จะได้แต่งงานกับบุตรสาวประมุขนิกายสื่อหยวน เฉินเซี่ยงลูบคางพลางครุ่นคิดเดิมทีแล้วประมุขนิกายสื่อหยวนคนก่อนได้ถูกเขาฆ่าตายทำให้ประมุขคนปัจจุบันได้ขึ้นมารับตำแหน่งนี้ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าตนเองเป็นผู้มีบุญคุณของประมุขนิกายสื่อหยวนคนใหม่ทว่าประมุขนิกายสื่อหยวนคนใหม่กลับออกคำสั่งให้ตามล่าและสังหารตัวของเขาให้จงได้เสียอย่างนั้น ตอนนี้ข้าเป็นศัตรูตัวฉกาจของนิกายสื่อหยวนถ้าข้าได้เป็นลูกเขยของประมุขนิกายสื่อหยวน เพียงแค่คิดก็รู้สึกดีไม่น้อยเฉินเซี่ยงหัวเราะในใจก่อนจะเดินฝ่าฝูงชนเพื่อเข้าไปยังบริเวณสำหรับประมูลสิทธิ์ด้านในเป็นชุดโต๊ะและเก้าอี้หรูหราบนโต๊ะนั้นมีอาหารหรูหราและสุราชั้นเลิศ ในปัจจุบันมีชายหนุ่มผู้สง่างามหลายคนนั่งรออยู่ด้านในพวกเขาเหล่านั้นล้วนเป็นนายน้อยจากตระกูลและขุมกำลังที่มีชื่อเสียงหากว่าได้แต่งงานกับบุตรสาวประมุขนิกายสื่อหยวนสถานะของพวกมันจะสูงส่งยิ่งขึ้น ท่านเป็นใครและมาจากตระกูลใด ใครบางคนกล่าวถามขึ้นพร้อมกับหยุดเฉินเซี่ยงไม่ให้ผ่านเข้าไปข้างในซึ่งพื้นที่บริเวณล้อมรอบเวทีได้มีการปิดกั้นไว้รอบทิศทาง ข้าไม่ได้มาจากตระกูลใดพวกท่านไม่ได้ระบุว่าผู้ที่จะเข้าร่วมประมูลจะต้องจากนิกายหรือตระกูลใดไม่ใช่หรือเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม พวกเราไม่ได้ระบุแต่ท่านจะต้องมีฐานะมากพอที่จะเข้าร่วมการประมูลได้ยามผู้เฝ้าพื้นที่รับชมกล่าวขึ้น มันเพียงพอไหม เฉินเซี่ยงควักเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางออกมายี่สิบ เม็ด เชิญ เชิญท่านเข้าไปข้างใน เมื่อยามได้เห็นเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางยี่สิบเม็ดชายคนนั้นจึงไม่ขวางกั้นเฉินเซี่ยงอีกต่อไปสำหรับเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางยี่สิบสามารถยืนยันได้ว่าเฉินเซี่ยงค่อนข้างมีฐานะและไม่ใช่คนทั่วๆไป เฉินเซี่ยงนั่งลงที่ชุดโต๊ะจัดเลี้ยงพร้อมกับเริ่มดื่มกินอาหารและสุราหรูเหล่านั้น ประมุขนิกายสื่อหยวนคนใหม่ค่อนข้างปราดเปรื่องไม่นึกเลยว่าจะใช้การแต่งงานของลูกสาวทำกำไรโดยการรับเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลาง เย่เอ๋อกล่าวดูจากสายตาของคนรอบๆต่างคาดหวังจะขึ้นไปเอาชนะสาวระดับสูงเพื่อจะได้แต่งงานกับบุตรสาวของประมุขนิกายสื่อหยวน เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นดูผิวเผินพวกมันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์และความแข็งแกร่งค่อนข้างใกล้เคียงกัน ดูเหมือนว่าผู้ที่เข้าร่วมได้นั้นจะต้องมีรูปลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์ สักวันหนึ่งข้าจะคิดสูตรยาที่มีสรรพคุณช่วยให้มีรูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ลงแน่นอนว่ามันจะต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่มันก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูกายเนื้อของพวกวัยชรา ในอดีตเฉินเซี่ยงเคยปรุงเม็ดยาที่สามารถฟื้นฟูรูปลักษณ์ให้ดูอ่อนเยาว์ได้แต่มันจะใช้ได้กับผู้ที่มีหลักฐานพลังต่ำๆเท่านั้น สำหรับผู้เชี่ยวชาญที่มีอายุอานามในอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราแห่งนี้ล้วนมีกายเนื้อที่แข็งแกร่งจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ฟื้นฟูรูปลักษณ์ให้กลับมาเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว แต่หากว่าสามารถปรุงเม็ดยาที่ย้อนคืนรูปลักษณ์ได้จริงเหล่าชายชราจำนวนมากย่อมต้องการที่จะกินมันอย่างแน่นอน เจ้าต้องการจะแต่งงานกับบุตรสาวประมุขนิกายสื่อหยวนจริงหรือ เย่เอ๋อถามยิ้มยิ้มแต่เจ้ามีภรรยาหลายคนแล้ว มันไม่ได้ระบุว่าห้ามมีภรรยาอยู่ก่อน เจ้าคิดว่าหลายคนที่นั่งอยู่รอบๆจะไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนเลยงั้นหรือ เฉินเซี่ยงมองไปยังนายน้อยคนหนึ่งที่เข้าร่วมงาน เมื่อพื้นที่จัดงานประมูลใกล้จะเต็มทุกที่นั่งการประมูลสิทธิ์สำหรับการเข้าประลองจึงได้เริ่มต้นขึ้น สำหรับสิทธิ์การขึ้นไปประลองครั้งที่หนึ่งถูกประมูลไปด้วยเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลาง สี่สิบห้า เม็ดสิทธิ์ครั้งที่สองเป็น สี่สิบ เม็ดส่วนสิทธิ์การประลองในครั้งที่สามเป็นเฉินเซี่ยงที่ประมูลได้ด้วยเม็ดยาเพียง ยี่สิบ เม็ดเท่านั้น เฉินเซี่ยงไม่คิดมาก่อนว่าตนจะประมูลได้ด้วยเม็ดยาจำนวนน้อยเช่นนี้แต่หลังจากได้ยินเสียงการสนทนาของชายหนุ่มใกล้ๆจึงได้รับรู้ว่าผู้คอว่าสิทธิการประลองครั้งที่หนึ่งและสองนั้นเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งมากหากว่าคนใดคนหนึ่งสามารถเอาชนะสาวกระดับสูงที่รอรับการท้าทายได้ผู้ที่ถือสิทธิ์ในการประลองครั้งที่สามจะสูญเสียเม็ดยาผสานกระดูกไปโดยปริยายเพราะจะไม่มีการคืนเม็ดยาที่ประมูลไป ดังนั้นมันจึงทำให้หลายคนคิดว่าสิทธิ์ที่เฉินเซี่ยงได้รับมานั้นไม่ได้ถือเป็นโอกาสที่ดีนักเนื่องจากโอกาสที่เขาจะได้ขึ้นไปประลองมีน้อยมากและเขาอาจจะต้องเสียเม็ดยาไปฟรีๆหลังจากการประมูลสิทธิ์ในการประลองครั้งที่สามเสร็จสิ้นจึงประกาศกฎเกณฑ์ของการต่อสู้จากนั้นจึงเริ่มการประลองในทันที สาวกระดับสูงนั้นเป็นศิษย์เอกของประมุขนิกายสื่อหยวนเขามีนามว่าฝางจื้อเทียนซึ่งมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ส่วนจำนวนแก่นเทพและขั้นกระดูกถูกปิดเป็นความลับทว่าหลายคนตระหนักได้ว่ามันมีพลังอยู่ในระดับสูง สำหรับฝางจื้อเทียนผู้นี้มีใบหน้าหล่อเหลาและรูปสูงดูสง่างามยิ่งทำให้หลายคนคิดว่าถ้าบุตรสาวของประมุขนิกายแต่งงานกับชายคนนี้ย่อมถือว่าเหมาะสมแล้วทว่าประมุขนิกายสื่อหยวนต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อทำกำไรเป็นเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลาง สำหรับการประลองจะไม่มีการใช้อาวุธเทพที่สำคัญจะไม่สามารถปลิดชีพฝ่ายตรงข้ามได้โดยที่จะโจมตีจนกว่าอีกฝ่ายจะตะโกนว่ายอมแพ้ เมื่อการประลองเริ่มขึ้นจะมีการเปิดใช้งานข่ายพลังยับยั้ง มันสามารถป้องกันผลกระทบจากการต่อสู้ที่รุนแรงได้ดียิ่งสำหรับผู้ที่เข้าประลองจะไม่สามารถตกจากเวทีการจะเอาชนะกันได้ต้องทำให้อีกฝ่ายตะโกนว่ายอมแพ้หรือหมดสติลงเท่านั้น แต่แน่นอนว่าการประลองครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงยิ่ง ผู้ที่ได้สิทธิ์การประลองครั้งแรกเป็นนายน้อยตระกูลฉินอันมีชื่อเสียงในดาวสวรรค์ซือหยวนนามว่าฉินซวนบุตรชายคนโตแห่งผู้นำตระกูลฉินเขามีระดับพลังหนึ่งร้อยแก่นเทพขั้นกระดูกอยู่ในระดับสูงโดยรวมแล้วเขามีความแข็งแกร่งอย่างมาก บัดนี้การประลองได้เริ่มขึ้นแล้วเฉินเซี่ยงเปิดใช้งานเนตรแก่นวิถีโดยต้องการระบุระดับพลังของฝางจื้อเทียนทำให้เขาได้รู้ได้ว่าฝางจื้อเทียนผู้นี้เป็นอยู่ในระดับหนึ่งร้อยแก่นเทพ ส่วนขั้นกระดูกยังนั้นมองได้รางเลือนซึ่งจะต้องรอให้ฝางจื้อเทียนใช้พลังจากขั้นกระดูกเสียก่อนจึงจะสามารถมองเห็นและระบุได้ชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญในดาวสวรรค์ซือหยวนมีความแข็งแกร่งมากทีเดียวชายหนุ่มทั้งสองเป็นล้วนอยู่ระดับหนึ่งร้อยแก่นเทพแถมตอนนี้ข้ายังไม่สามารถมองเห็นขั้นกระดูกของพวกมันได้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นสายตาของเขาจดจ้องไปที่การต่อสู้อย่างไม่ลดละ ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้นฉินซวนเร่งปะทุพลังเทพสีทองไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้างขณะเดียวกันฝางจื้อเทียนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงไปปรากฏตัวเบื้องหน้าของฉินซวนนอพร้อมเหวี่ยงกำปั้นเข้าหาอย่างฉับพลันทางด้านฉินซวนตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดเป็นการประสานพลังกำปั้นกระแทกเข้าหากันอย่างจัง พลังกำปั้นของทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรงยิ่งแม้เวทีประลองจะมีข่ายพลังป้องกันที่กล้าแกร่งแต่ก็ต้องสั่นไหวรุนแรงจนผู้ที่รับชมสามารถรู้สึกได้ชัดเจน ฉินซวนจะพ่ายแพ้ เฉินเซี่ยงเฝ้าสังเกตการต่อสู้อย่างไม่ลดละพลางกล่าวขึ้นยามนี้เขามองเห็นระดับขั้นกระดูกของฝางจื้อเทียนและฉินซวนได้ชัดแล้ว ทำไมเจ้าถึงคิดแบบนั้น เท่าที่ดูทั้งสองคนมีความแข็งแกร่งที่สูสีกันมากเย่เอ๋อกล่าวถาม แขนของฉินซวนข้างที่ใช้ปะทะเกิดความเสียหายรุนแรงข้อกระดูกในแขนข้างนั้นทั้งหมดแตกละเอียดที่มันยังสามารถขยับแขนไปมาได้เพราะมันใช้พลังเทพเข้าส่งเสริม ฉินซวนผู้นี้แข็งแกร่งไม่เบามันเป็นขั้นกระดูกระดับแปด แต่ฝางจื้อเทียนกลับมีขั้นกระดูกระดับเก้าแท้จริงมันเป็นขั้นเทวะจักรพรรดิสูงสุดเฉินเซี่ยงกล่าวไปยังเย่เอ๋อ ว่าไงนะ ไม่นึกเลยว่าช่วงที่ข้าไม่อยู่ในอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดารามันจะมีการพัฒนาที่รวดเร็วเช่นนี้เย่เอ๋ออุทานขึ้นดูเหมือนว่าประมุขนิกายสื่อหยวนจัดการประลองนี้ขึ้นมาโดยอ้างว่าเป็นการหาคู่ให้บุตรสาวแต่แท้จริงแล้วมันจงใจหลอกลวงเพื่อกอบโกยเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางอยากรู้จริงๆว่าบุตรสาวของมันจะรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ บุตรสาวของมันกับฝางจื้อเทียนน่าจะเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่วัยเด็กทั้งสองจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันมีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองคนจะแต่งงานกันแต่ประมุขนิกายสื่อหยวนผู้นี้เหลี่ยมจะเสียจริงเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เจ้าคิดว่าจะเอาชนะฝางจื้อเทียนได้หรือไม่ แล้วถ้าเอาชนะมันได้ เจ้าคิดว่าพวกมันจะทำตามสัญญาหรือไม่ เย่เอ๋อถามขึ้น ข้าไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าข้าเอาชนะฝางจื้อเทียนบุตรสาวประมุขนิกายจะต้องเป็นของข้าหากว่านางไม่เชื่อฟังข้าข้าจะจองจำตัวนางเอาไว้เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้น การต่อสู้บนเวทียังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดทั้งสองขับเคี่ยวกันนับร้อยกระบวนท่าแม้ว่าแขนของฉินซวนจะเสียไปข้างหนึ่งแต่การใช้พลังเทพสนับสนุนของมันยังทำได้ค่อนข้างดี จึงทำให้ตัวมันสามารถยืนระยะการต่อสู้ได้นานเช่นนี้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าขุมกำลังขนาดกลางและเล็กในดาวสวรรค์สื่อหยวนมีความแข็งแกร่งยิ่งซึ่งบุตรชายของผู้นำในแต่ละขุมกำลังจะต้องได้เป็นขั้นเทวะจักรพรรดิสูงสุดอย่างแน่นอน ข้ายอมแพ้ จู่ๆฉินซวนก็กล่าวขึ้นในยามนี้ร่างกายของมันเปียกชุ่มด้วยเหงื่อเย็นข้อกระดูกในกายเนื้อแตกหักไปเป็นจำนวนมากอวัยวะภายในบาดเจ็บหนักหลายตำแหน่งทว่ามันไม่ได้กระอักเลือดออกมาให้เห็นส่วนการยอมแพ้นั้นไม่ได้เป็นการตะโกนทำให้หลายคนที่เฝ้าดูการต่อสู้อยู่ไม่สามารถเข้าใจถึงสถานการณ์ที่แท้จริงได้เลย แต่เฉินเซี่ยงสามารถรับรู้สถานการณ์ได้เป็นอย่างดีด้วยเนตรแก่นวิถีทำให้เขาสามารถมองเห็นได้หลายสิ่งอย่าง ยามนี้ฝางจื้อเทียนไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้นการต่อสู้ระหว่างมันกับฉินซวนเปรียบเสมือนเป็นการซักซ้อมเพียงเท่านั้น แม้ว่ามันจะมีขั้นกระดูกระดับมากกว่าฉินซวนเพียงหนึ่งขั้น แต่ขั้นกระดูกเพียงหนึ่งขั้นจะทำให้ความแข็งแกร่งแตกต่างและห่างชั้นจนน่าหวาดกลัว ดูเหมือนฉินซวนจะรับรู้แล้วว่าฝางจื้อเทียนเป็นขั้นเทวะจักรพรรดิสูงสุด ดังนั้นมันจึงยอมรับความพ่ายแพ้เสียตั้งแต่เนิ่นๆหากว่ามันยังคงดึงดันเข้าปะทะต่อไปก็มีแต่จะได้รับความเสียหายมากขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้มันถึงคราวของผู้มีสิทธิ์เข้าประลองคนที่สองชายคนนี้เป็นบุตรชายของประมุขนิกายแห่งหนึ่งที่แข็งงกแรงมันมีนามว่าเว่ยกงฉิงระดับพลังหนึ่งร้อยแก่นเทพรูปร่างสูงใบหน้าหล่อเหลาแต่มันดูคล้ายพวกไก่อ่อนเพราะยามนี้ท่าทีของมันที่แสดงออกมาบอกชัดว่าไร้ซึ่งความมั่นใจที่จะเข้าประลอง อาจเป็นเพราะมันได้เห็นความพ่ายแพ้ของฉินซวนซึ่งเว่ยกงฉิงคิดว่าฉินซวนมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับตัวมันมาก แน่นอนว่ามันยังตระหนักได้อีกว่าฝางจื้อเทียนยังไม่ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมา หลังหลังจากฉินซวนเดินลงมาจากเวทีประลองมันก็เร่งรีบกินเม็ดยาฟื้นฟูทันทีขณะนี้ฉินซวนยังไม่คิดจะไปไหนโดยมันยังนั่งอยู่ใกล้ๆกับเวทีประลองรอชมการต่อสู้ไปพร้อมกับการฟื้นฟูร่างกายด้วยเม็ดยาเทพมันต้องการจะได้เห็นความแข็งแกร่งของเว่ยกงฉิงว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นฝางจื้อเทียนไม่ได้เปิดฉากการจู่โจมเหมือนกับครั้งก่อนมันกำลังเปิดโอกาสให้เว่ยกงฉิงเป็นฝ่ายรุกเข้ามา ยามนี้มันเพ่งมองเว่ยกงฉิงพร้อมกับคาดเดาว่าอีกฝ่ายจะใช้การโจมตีในรูปแบบใด ครั้นเมื่อเว่ยกงฉิงเปิดฉากการโจมตีเฉินเซี่ยงถึงกับต้องประหลาดใจเนื่องจากเว่ยกงฉิงที่ดูเหมือนพวกไก่อ่อนแต่การโจมตีของมันนั้นรวดเร็วและรุนแรงจนดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทำให้หลายคนที่รับชมอยู่ต่างตอกระตะลึงพร้อมกับนึกสาปแช่งไปตามๆกันเนื่องจากทุกผู้ต่างตระหนักได้แล้วว่าท่าทีที่ดูอ่อนหัดของมันแท้จริงเป็นการแสดงแกล้งทำเพื่อหลอกล่อให้อีกฝ่ายชะล่าใจ เมื่อได้เห็นการโจมตีของเว่ยกงฉิงทุกคนพากันเงียบลงในทันทียามนี้เว่ยกงฉิงยืนอยู่ตรงกลางเวทีคู่ดวงตาของมันแข็งกร้าวดุดันมันกระจายร่างเงาจำนวนมากเพื่อโจมตีประดุจดั่งพายุที่โหมกระหน่ำเข้าหาฝางจื้อเทียนในฝ่ามือของมันยังปะทุพลังปราณสร้างเป็นดาบทำให้หลายคนคิดว่าร่างเงาของมันจะต้องมีดาบพลังปราณนี้ด้วยเช่นกัน หึก ฝางจื้อเทียนแค่นเสียงขึ้นด้วยความเกรี้ยวกราดเป็นเพราะเว่ยกงฉิงได้แกล้งแสดงให้เหมือนเป็นพวกไก่อ่อนแน่นอนว่าฝางจื้อเทียนหลงกลจนทำให้มันเดือดดาลขึ้น เว่ยกงฉิงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงหมายเข้าจู่โจมฝางจื้อเทียนครั้นแล้วมันกลับถูกซัดด้วยฝ่ามือพลังปราณของฝางจื้อเทียนบัดนี้เว่ยกงฉิงกระเด็นลอยเข้ากระแทกกับม่านพลังป้องกันของเวทีก่อนจะตกลงมากระอักเลือดกองโต ข้ายอมแพ้ เว่ยกงฉิงพยายามตะโกนอย่างรีบเร่งซึ่งระหว่างนั้นฝางจื้อเทียนได้ปลดปล่อยพลังฝ่ามือออกมาแล้ว แต่เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของเว่ยกงฉิงฝางจื้อเทียนพลันหยุดยั้งฝ่ามือไว้โดยมีระยะห่างจากใบหน้าของเว่ยกงฉิงเพียงคืบเดียว สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมพลังที่ยอดเยี่ยมหลายคนถึงกับอุทานขึ้นพร้อมกับนึกชื่นชมครั้งแล้วครั้งเล่าในปัจจุบันหลายคนเริ่มคาดเดาความแข็งแกร่งของฝางจื้อเทียนได้แล้วเนื่องจากหลายคนรู้ดีว่าทั้งฉินซวนและเว่ยกงฉิงมีความแข็งแกร่งอยู่ไม่น้อย หลายคนได้นำมาเปรียบเทียบความแข็งแกร่งดูแล้วมันย่อมมีความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวนั่นคือฝางจื้อเทียนเป็นเทวะจักรพรรดิสูงสุด เว่ยกงฉิงหายใจอย่างกระหืดกระหอบมันตกตะลึงจนหน้าถอดสีพร้อมตระหนักดีว่าหากถูกพลังฝ่ามือนั้นซัดเข้าจะได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องใช้เวลาพักฟื้นไปอีกนาน การต่อสู้ของเว่ยกงฉิงจบลงด้วยเวลาที่รวดเร็วกว่าการต่อสู้ของฉินซวนมากนัก หากมันตะโกนยอมแพ้ขึ้นมาชักหว่านี้อีกเพียงอึดใจเดียวมันย่อมมีอาการบาดเจ็บหนักกว่าฉินซวนเป็นแน่แท้หลังจากที่มันลงจากเวทีประลองมันก็เร่งรีบกินเม็ดยาฟื้นพลัง สองถึงสาม เม็ดในฉับพลันสีหน้าดูผ่องใสคล้ายกับว่าพลังของมันจะกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็ถึงคราวของเฉินเซี่ยงที่จะขึ้นไปบนเวทีประลองสำหรับทุกคนที่อยู่ในการประลองแห่งนี้เฉินเซี่ยงถือว่าเป็นคนแรกที่รับรู้ว่าฝางจื้อเทียนแข็งแกร่งขนาดไหนทว่าเขาไม่ได้หวั่นเกรงและยังคงเดินขึ้นไปบนเวทีเพื่อต่อสู้กับมัน เฉินเซี่ยงมาที่นี่โดยไม่ได้ซ่อนเร้นหลักฐานพลังของตนแน่นอนว่าด้วย เก้าสิบห้า แก่นเทพที่เขามีถ้าจะให้เปรียบเทียบก็ถือว่าเขาจะไม่ได้มีความโดดเด่นเลยแม้แต่น้อยเนื่องจากดาวสวรรค์สื่อหยวนแห่งนี้มีผู้เชี่ยวชาญขั้นหนึ่งร้อยแก่นเทพเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเมื่อหลายคนสัมผัสถึงความผันผวนจากพลังในแก่นเทพของเฉินเซี่ยงทำให้ตระหนักได้ทันทีว่าเขามีแก่นเทพเพียง เก้าสิบห้า ดวงเท่านั้น เมื่อฉินซวนกับเว่ยกงพิงพ่ายแพ้การต่อสู้จะทำให้หลายคนสามารถสัมผัสถึงพลังที่ผันผวนจากแก่นเทพได้หลายคนจึงรับรู้ว่าทั้งสองมีหนึ่งร้อยแก่นเทพ กระทั่งผู้เชี่ยวชาญหนึ่งร้อยแก่นเทพทั้งสองคนไม่สามารถเอาชนะฝางจื้อเทียนได้คงไม่ต้องพูดถึงเฉินเซี่ยงในขั้นพลังเก้าสิบห้าแก่นเทพ ยามนี้ทุกคนต่างคิดว่าเฉินเซี่ยงได้จ่ายเม็ดยาผสานกระดูกเพื่อประมูลสิทธิ์ในการประลองไปแล้วทำให้จะต้องขึ้นไปต่อสู้บนเวทีแม้รู้ดีว่าจะต้องพ่ายแพ้และเมื่อเฉินเซี่ยงกลับไปจะไม่ถูกผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิ เจ้าเป็นใคร ฝางจื้อเทียนถามขึ้นเนื่องจากมันมักคุ้นหน้าก้าตาบรรดานายน้อยจากตระกูลหรือนิกายต่างๆทว่ามันไม่คุ้นหน้าเฉินเซี่ยงเลยแม้แต่น้อย ข้าหยุนเฟยแห่งนิกายเก้าสวรรค์ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น นิกายเก้าสวรรค์ มันอยู่ที่ใดหรือ ฝางจื้อเทียนกล่าวถามอย่างฉงนในความคิดของมันนั้นประเมินว่าผู้ที่สามารถควักเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางกว่า ยี่สิบ เม็ดได้ย่อมมาจากขุมกำลังที่แข็งแกร่งและไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ในดาวเคราะห์ระดับพิภพอันแสนไกลห่างมันเป็นเพียงนิกายเล็กๆเท่านั้นเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มหากว่าเจ้าไม่เคยได้ยินมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ขณะนี้เฉินเซี่ยงมีความกดดันอยู่ไม่น้อยเพราะการต่อสู้ครั้งนี้เขาจะไม่สามารถใช้ดาบเก้าชั้นฟ้าและเตาเทพพิพรังสังสรรค์ได้แน่นอนว่าทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของเขาย่อมได้ลงมาก กล่าวได้ว่าที่ผ่านมาทั้งสองสิ่งนี้ช่วยให้เขาปลิดชีพผู้เชี่ยวชาญในขั้นพลังที่เหนือกว่าตัวเขาได้อย่างง่ายดายทว่าหากไม่มีมัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ